มุกดาหารริมโขงมุกดาหารครับทุกคน ริมฝั่งโขง ฝั่งนู้นเป็นประเทศสปป.ลาว เราอยู่ฝั่งไทย ตรงที่เราอยู่นี่คือตลาดอินโดจีนนะครับทุกคน แถวๆนี้ก็จะมีของขายเต็มตลอดแนวเลยไปนู่น นี่ก็ เป็นร้านค้าริมฝั่งโขงนะครับ ตลาดอินโดจีน สปป.ลาว ตรงข้ามกับสปป.ลาว ตรงที่เราอยู่นี่ก็คือฝั่งประเทศไทย ว้าว โอ้ลมเย็น ลมเย็น
แม่ขึ้นเวทีเร็ว
ฝั่งนู้นน่าจะสวรรณเขตนะครับ อันนู้นเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ เป็นสะพานข้ามจากจังหวัดมุกดาหารไปสวรรณเขต สปป.ลาว นู่นนะฮะ มองเห็นไหมครับ นี่ เปิ้ลไปดูอันนี้ไหม เขาดูอะไรกันตรงเนี้ยไปไปดูไหม ไปดูไหม เขาดูอะไรกัน
ใครเหยียบเส้นสีแรก
ถุงเท้าไง เอาถุงเท้าไหม ซื้อถุงเท้าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พี่ปาย ซื้อถุงเท้าไหม ขายอะไรขายแว่นเหรอ แว่นตาเหรอ เออ แว่นตา แว่นตา
สั่งเล่นของเล่น
นี่อะไรกล้องส่องทางไกล
ดูสิมียังโคตรจิ๋วด้วยน่ารัก
นี่แว่นตา
อ๋อเขาดูอันนี้กัน
ดูอะไร
นี่เขาซื้อของ
ปิ่นโตเหรอ อยากได้ปิ่นโต
วู้เนี่ยไหม
ปิ่นโต ถูกนะปิ่นโตเนี่ย
ซื้อไว้ให้น้องคิวไปโรงเรียนอ่ะ
อ้าวน้ำอ่ะ
หม้อเนี่ย หม้อเพียบเลย ดูเดหม้อ
ใครถือ
หม้อเพียบเลย เนี่ยถุงเท้า ระวังรถ
ซื้อถุงเท้า
เนี่ยชุดเวียดนาม ชุดเวียดนาม ซื้อถุงเท้าไปโรงเรียน
ไปนั่งรถตู้ไหม
แพ็คก็เท่าไหร่ ถุงเท้าเพียบเลย
นี่ไง คนขายอยู่ไหนเนาะ ถุงเท้าแพ็คละเท่าไหร่คะ
ทางนี้ร้อยแปดสิบครับ ทางนี้ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อเนี่ยหนึ่งร้อย
นี่เป็นงาน cotton ผ้าตัวหนา แล้วตัวนี้ก็จะบางลงนิด
บางบาง เนี่ยบางๆหน่อยเปิ้ลได้ใส่สบาย
ร้อยเดียวครับเลือกเลยครับ
เออ
นี่ไงไอ้ลูกไข่สี่หก
ลูกไม่ใช่ครับไม่ใช่สี่หกครับ
หกสี่หกเจ็ด
มันใส่เจ็ดถึงเก้าแล้วครับ
เจ็ดเก้าตัวนั้นเลยครับ
ไม่ของร้านมัน
ลิดลงไซส์หนึ่งก็จะเป็นห้าสิบครับ เอ่อข้อสั้นดำเก็บเก็บ
มี free size ไหมคะ
แล้วไหม ใช่ครับ
นี่ไง
ไปแล้วครับ
ใหญ่สุด
ใช่ไหม
ใช่
พี่ไปเอาไหมเอาใหญ่สุดใช่ไหม
นี่ไงใหญ่สุด
ข้อสั้นดำที่แม่ใส่ถุงให้ผมใช่ไหม
มาเอามาเลย
เก็บแล้ว
ไปเอาโอ้โห
รวมสองร้อยค่ะ
ใหญ่กว่าแขน
โอนจ่าย
สแกนเหรอครับ
เออเขาใส่นี่ไปโรงเรียน อืม
ลูกค้าพี่เหลือไหมไหน
แพ็คละร้อย
มันพอสื่อเลยเนาะ
อืม คู่ละแปดบาท ประมาณแปดบาท เพราะมันมีหนึ่ง มีอยู่หนึ่งโหล หนึ่งโหลก็สิบสองอัน
เพื่อนซื้อหนมกันไหม
สิบสองอันเขาตกคู่ละแปดบาท
กี่บาทอ่ะ ได้
ดูชุด ชุด เนี่ยเปิ้ล นี่
โอ้โห นี่ชุดเด้งดึง
นี่
ใช่ปะ
นี่ เวียด เวียด นี่เปิ้ล
อันไหนคะ
นี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ไปตำส้มตำแบบ
ตัวนี้ไอ หกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบบาท
ลดได้อยู่
<laughs> แดง สวยๆนะ สวยนะ
แดง
หกร้อยแปดสิบ ชุดเวียดนาม ตลาดอินโดจีน อินโดจีน
กันแดด
โอ้ ของเยอะครับ ฮะ อ๋อ ขนมเยอะแยะไปหมดเลย สวรรค์ของเด็กๆ พี่ทิวบอก
ที่อยู่ตรงหน้าวัดอ่ะ บางคนก็ว่าอร่อยบางคนก็ว่า เดี๋ยว ไม่มันมัน มันในนั้นได้อยู่แต่มันไม่สายใช่ไหมเออ เดี๋ยวเอาจังหวะ ไม่เพราะว่าตัวนี้มันจะต้องในนั่นไง พอจะนั่นเดี๋ยว
ไปไหน
เดินไปเรื่อยๆเลยพี่บอกว่าพี่ไปอยากได้กางเกงโก้กางเกงขาด
อ๋อ โอ้เสื้อนี่สวยอะ
อืม
ราครับ
มันเป็นผาไหมเนาะ
อืม เก้าร้อย
มันเป็นฝ่ายคือเดียวกับตำเอาคือเป็นผาไหม
ผ้าไหม